อืมจวดจาดแห้งพี่น้อง ครับบรรยากาศดีครับ นี่แดดกำลังแซมๆโอ้งามพี่น้องหมูนู่ วืบวืบ <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนครับจากลูกสารภาคกินมาเที่ยว วุบวุบ <laughs> พี่น้องอะวันนี้มีแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับ เป็นส้มงัวน้อยครับพี่น้อง ส้มวัวห่อจิ๋วครับอ่ะ กับลูกโดดกับกระเทียมนี่ครับ กระเทียมลูกโดด อ่ะข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมนี่พี่น้อง มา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 โอ้โหกับบรรยากาศดีๆครับเนี่ย โอ้ยพี่น้อง กินน้ำไรแซ่บน้ำนั่น <laughs> อ่ะล้วนแกะ กับ ชิ้นละค่ำครับเนี่ย <laughs> สมงัวหน่อย สมงัวน้อย นี่ <laughs> อ่ะมามาแซ่บๆกัน มาพี่น้อง แกไปน้ำกินไปน้ำครับ มันจังได้บรรยากาศอ่ามามามา แซ่บๆน้ำกัน อืม นี่ครับ อืม สมมือหัว ช่วงนี้อ่ะ เขากำลังงามพี่น้อง อืม ของมัก อืมจวดจาดแห้งพี่น้อง อืม อยู่จังหวัดใดอำเภอไหน คอมเมนต์บอกลุงอ้วนได้เลยครับพี่น้อง อยากให้ลุงอ้วนกินเมนูอะไรก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ฮะ นี่ก็เป็นส้มวัว เฮ็ดห่อจิ๋วไม่กินครับ อืม ส้มมือห้วยวะ อืม ตัวจานแห้ง กระเทียม อืม อืม บรรยากาศ ล้างร้านบรรยากาศมือ อืม อืม ส้มห้วยห้วยพอดีกินนะพี่น้อง โอ้ เนื้อสัตว์ดงดง อืม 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 ก็เป็นหนังเงือหลายมือ อืมขอครับพี่น้อง บรรยากาศ แดดกำลังแซ่บๆพี่น้อง งาม หลังจากกินหน้าห้อง ขึ้นฮอดบ้าน อืม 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 อ่ะพี่น้อง เอาอีกจะค่ำ <laughs> อืมเสียงทีมงานลุงอ้วน <laughs> สับซาบ อืม อืม เชื่อมฮะ อ่ะ อืม จวดดีๆพริก อ่ะจุบเข่า <laughs> ก้นขาด โอ้พี่น้องอ่ะอ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายครับ ส้มงัวน้อย ห่อน้อยห่อจิ๋วๆครับ อ่ะแซ่บๆอ่ะ เห็นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับกินตะหม่ำไร กับบรรยากาศดีครับ นี่แดดกำลังแซมๆโอ้งามพี่น้องโอ้โห อืมแล้วมีเสียงเขียดจีน่าฮ้อง มาเป็นระยะระยะระยะหรือเสียงนกอีลุ่มนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม <laughs> อ่าเป็นบรรยากาศเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับกับเมนูแซ่บๆครับ ส้มงัวน้อย หรือว่า แหนมเนื้อนะครับอ่ะผู้ใดมาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกวันเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน